เบื่อเปล่าการโดนโกง
เบื่อเปล่าการโดนโกงในการซื้อรหัสเกม RoV
ปัญหานี้จะหมดไป
ปัญหานี้จะหมดไปเพจนี้เลยแอดมินต้น ที พี เจ็ดเพจซื้อขายรหัสเกม
เพจซื้อขายรหัสเกม
RoV ที่ดีที่สุดมี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบบาทต้นไปเครดิตดียอดไลค์เจ็ดหมื่นขึ้นลิงก์เพจใต้คลิป
ห้าสิบ เจ็ดหมื่น
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับนี่นะฮะเราก็จะมาเล่นตัวที่ชื่อว่านาครอสกันเองนะฮะแต่เขาบอกว่านาครอสไม่เอานาครอสเพราะว่ามันไม่ใช่ตัว meta เออ <laughs> เราจะมาเล่นให้ดูนะครับว่าตัวที่ไม่ใช่ meta เนี่ยมันจะเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับนาครอสโอเคเราไปรับชมคลิปกันเลยโอเคตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ <laughs> มาเราจะไม่ทำให้เขาผิดหวังนั่นเองนะครับมาวันนี้เราจะออกเป็นได้เป็นสายคลิเลยดีกว่านะครับฝั่งเขามีแต่บางๆนะฮะ เพราะฉะนั้นออกแม่งโวเคนออกเซตเดิมเนี่ยเอาออกเซตนี้นะมา โวเคนสเปรียนเองนะฮะมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับ เราต้องฟาร์ม blue ก่อนเลยนะชชเนะ ฟาร์มไปตีไป เราต้องทำให้เขามั่นใจนะว่าเราเล่นได้โอเค เพื่อความอุ่นใจเฮ้ยมีแหลกมาช่วยฟาร์มว่ะแก ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวฟ้าวกันเลยทีเดียวเชียวนะนะฮะ เอาว่าแพนด้ากับริง ดูเวลแล้วเรียบร้อยครับจังหวะนี้ แล้วข้างล่าง เฮ้ยอะไรเนี่ย ฮึบ เฮ้ยเอาว่ะเอาฟิกเลยเหรอฟิกปะวะ เฮ้ยฟิกเลยว่ะจ่ายฟิกเลย <laughs> เออไอดวง ลิงมันสายดวงอะ โอ้ยสุดจัดเฮ้ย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 ดีแลก อ๋อคือซาต้าไปอยู่เลนล่างเลยนี่หว่าอันนี้ไปอยู่เรียกกูเยอะเอ้ยสวยจัด สวยจัดจัด เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเหมือนว่าจะมาแบบรวดเร็วมาราชซะหน่อยไม่ได้ คุณหิวโลมเราเลยอ่ะ คุณหิวโลมแล้วล่ะอุ้ยเลือกครึ่งหลอด <laughs> ไม่ตายว่ะโอ้โห เขาคิดเหมือนเราพอดีเลยอ่ะริกเตอร์อ่ะแต่ว่าไม่ไม่ตายอ่ะแก เอาแม่งเลยแล้วกันเอาแม่งเลยแล้วกัน ไปละอาเพื่อน ปอดโอเค ดีแลกนี่เหมือนโลมเลยวะ ช่วยเราตลอดเลยวะเฮ้ยชอบนะ รักเลยช็อตนี้ รักเลยจริงๆ โหเขากดอันนี้ทันแม่งเอ้ย ฮึบ ปาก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 เอ้ยโอ้โหเอาวะแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วลิงไปไหนแล้วหายตัวไปเลยไปไหน มันไปไหนแล้ววะ <laughs> หายตัวไปเลยไปไหนแล้วนะตัวเธอ โอ้โหอุ้ยซาต้า บินเหรอบินเหรอ คือเมื่อกี้เราโดนลิงทุบหน้าสั่นกันเลยทีเดียวเชียวอะนะแม่งเอ้ย แม่งทุบทีเดียวหน้าสั่นนึกว่าลิงมันอยู่ข้างบนมาแอบอยู่พุ่มแอลนี่เองโอ้ให้ตายเถอะไม่ไหวเลยจริงๆเลยจะแอบเขาไม่รู้ว่า เฮ้ยโอ้โหเขาไม่มาตีป้อมว่ะ ถ้าเขามาตีป้อมนี่เรานี่เข้านี่บับบับรับกันแล้วนะเนี่ยไม่มาแล้วเหรอเฮ้ยงานละหนึ่งงานละสองเฮ้ยแช่แช่ โอ้ เฮ้ยเขายังไม่นี่อีก เราจะตั้งใจเล่นแล้วเราตายสองแล้วเขาจะว่าเราได้นะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ตัวเมตาเขาจะว่าเราหูลิงตบแป๊บเดียวตายเหรอ โอ้โห ไม่นะเดี๋ยวเราต้องต้องมาเอาบนอีกโอ้โหเขาเห็นอีกแย่งคลิปเพื่อนก่อนตอนนี้เดี๋ยวเราไม่เกิดเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้มันเอาเยอะจัง โอ้มันเอาผมเยอะจริงๆนี่ไง มันเอาเราเยอะมากเหมือนมันจะฆ่าผมให้ได้เลยอ่ะเองเนี่ยมันก็เกินไปนะคุณจะฆ่าผมให้ได้เหรอคุณนี่มันใจร้ายใจดำจริงรอถึงโอกาสผมก่อนแล้วทำไมลิงมันรวยจังวะมันทำไมรวยขนาดนี้ไปไปแพนด้าไปแพนด้าไป เฮ้ยได้ว่ะ อ้าว เรียบร้อยจังหวะนี้ เดี๋ยวดักฆ่า เอาแม่งให้หมดป่าบอกเลยว่าลุกไม่ได้เล่น ลุกไม่ได้เล่นนะครับจังหวะนี้บอกเลยเราต้องไปด้านล่างแล้ว สามพันเจ็ดร้อย แล้วเฮ้ยลิงตายบอกเลยว่าลิงจะตามตังเราจะตังตังเรา จะตังตามเราจะตังตามเราอะไรล่ะอ้าวก็ถูกก็พูดถูกนี่หรือว่ากี้ผมพูดผิดวะนี่ก็พูดไปเรื่อยก่อนเลยจังหวะนี้ ก่อนเลยจังหวะนี้เอ้ยแต่เขาก็ไม่ว่าผมนะเฮ้ยผมตายทั้งสองตัวเนี่ยเฮ้ยเพื่อนไม่ว่าเราอ่ะถือว่าเป็นอันดีงาม เป็นอันดีงาม โบเคนส์มาแล้ว บอกเลยว่าได้หน้ายู่แน่นอนหน้ายู่คืออะไรวะ หน้ายู่ ลิงอยู่ตรงกลางใช่มิ ชิมิชิมิ สี่พันเจ็ดแล้วโหตังตังนำแล้วตั้งแต่มีคนตายก็แบบตังเรานำเลย เพื่อนเล่นได้เดย์ฆ่าเลยนะฆ่าฆ่าฆ่า เยี่ยมโอ้โหบินบินเหรอ งัด ปัดเฮ้ย cancel ได้ด้วยโอ้โห double kill แล้วจังหวะนี้โอ้โห แล้วลิงไปไหนอีกโอ้นี่ไงลิงเข้ามาตบแล้วจังหวะนี้งัดลิงมาแล้วฮึบชุบ หลบก่อนเฮ้ยปาดไปหนึ่งที แพนด้ายังไม่มาช่วยนะแล้วจังหวะนี้แล้วยังไงฝั่งเราตายไปแล้วหนึ่งตัวโอ้โห ลิงกับลูนี่มันวิบวับวิบวับจริง ทำไมผมต้องตีตัวนี้นะเพราะผมจะเอาดูดเลือดนะมันรีเลือดผมก็ดูดเลือดคือเรื่อยๆ เอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยเอาได้นะเฮ้ยเฮ้ย เอาได้นะเอาดิเอาดิ เรียบร้อย งัด เรียบร้อยโอ้โหโอ้ยลิงมามามาดิเพื่อนเราเยอะโอ้ยมีคนมาจากทางด้านซ้าย เฮ้ยเรามาแล้วว่ะฟอร์มเรามาแล้วว่ะ ฟอร์มเรามาแล้วเอาเรื่อง ฟอร์มเรามาแล้วเฮ้ยจังหวะนี้โอ้โห cancel ปึ๊บ เรียบร้อยโอ้โห solo queue แล้วจังหวะนี้คุณสไลด์มาหาผมอย่างนี้คุณก็ตายสิครับ บอกเลยคุณอย่าสไลด์มาอย่างนี้ <laughs> ผมกด ulti ไม่ให้มัน stun นะถ้ามันใส่ดอกเหลืองนะมันจะ stun ผมไง เฮ้ยโอ้โหมันดีจัดจัด เอาว่ะดาบคีต้องมาแล้ว ตายสองตัวเพื่อเป็นการเกริ่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรากด panic ไปแล้วอ่ะเพื่อน คุณจะเอาจริงๆใช่ไหมได้เดี๋ยวผมจะจัดการให้ ไม่น่าจะมีใครมาลัดได้นะ เพราะว่าลิงก็ตายวินวอล์กมาไม่ได้หรอก จัดไป ฉวยคือเพื่อนฉวยคือเพื่อน ได้กลางกันเนี่ยทำบอลลงทำไปเล่นไป นี่ไงโอ้โหเองก็ลังเล เองไม่เข้ามาตีเอามังกรดีกว่านะ เพื่อนฝูง ไปชึบ เฮ้ยแพนด้าดักสวยดักสวยนะนั่น ดักสวยเป็นชีวิตจิตใจ แต่ทำไมคุณไม่เคลียร์คลิปผมเคลียร์ให้ก็ได้ <laughs> มาไม่ทันตัง ต้องไปเอาเลสแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเหรอเฮ้ยบูบูบู บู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 ได้นะได้นะ เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ แล้วทำไมกด ulti แล้วทำไม โอ้ยโอ้ยเราไม่ได้สัก kill เลยโอ้โหปั่นปั่นสวย เออนี่แหละได้แล้วโอ้โหปั่นสวยแล้วเหลือลิงตัวเลยทำยังไงลิงกำลังเข้ามาจากทางซ้ายตอนนี้เราแอบอยู่แอบอยู่เราเห็นแล้วแล้วจังหวะนี้ปาดไปหนึ่งทีแล้วก็หลบไปหนึ่งทีแล้วก็กด ulti แล้วจังหวะนี้ปัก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  เรานี่มันแบบเดาอนาคตได้ดีจริงๆ <laughs> จังหวะนี้มันจะจบแล้วมันจะจบแล้ว คุณอย่าว่านาคอสผมนาคอสผมนี่โหดที่สุดในประเทศไทยแล้วหรือเปล่า นาคอสตัวแบกกันนะเว้ยนี่ตีบ้านจบไปเลยแล้วกัน <laughs> จบอย่างรวดเร็วอะก็เป็นไงนี่ขนาดตายไปสองตัวนะครับก็ไม่อยากจะขิงและขิงทำไม skin เบนเทงของเรา <laughs> โอเคเก้าสองห้านี่เองนะโหเราตายเยอะตายตายเยอะไปหน่อยก็ไม่เยอะนะก็สองตัวโห damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย